กลิ่นให้ลองด้วยนะคะ ก็ทำเป็นน้ำหอมน้ำอบไทย
อันนี้เขาต้องทำเองเลยไม่ต้องซื้อใช่ไหมคะ ใช่ค่ะ
สาธิตนะคะ
หอมหอมนะคุณหอม ทำไมคะพี่หอมมากนี่เหรอคะอุ้ยหอมละมุนมากเลยแหมอยู่กับคนสวยแล้วมันละมุนละมุน
อ่า อันนี้เป็นเครื่องหอมนะคะ อันนี้คืออุปกรณ์ทำเครื่องหอมเหรอคะ ก็ทำมาจากอะไรอะคะอันเนี้ยยากจัง เยอะแยะจังเลย อันเนี้ยนะคะ เป็นเครื่องหอม อ๋อเขาจะมีเป็นกลิ่นค่ะ แล้วเขาก็จะมี เนี่ย นี่ค่ะ เป็นพวกน้ำอบ อุ้ยแป้งพวงทำไมเม็ดเล็กน่ารักจัง
ใช่ค่ะ
โหสาธิต เอาที่อะไรเนี่ยเขาที่ที่มหาวิทยาลัยสอนอย่างสอนอย่างนี้เลยเหรอเหรอ
ใช่ค่ะสวยอย่างนี้เลยค่ะ
เก่งจัง
เป็นวิชาเรียนนะคะ
เหรอ
ใช่ค่ะ
โอ้ตายแล้วมืออาชีพ
อันนี้ก็จะเป็นยาดมสมุนไพรลองดมได้นะคะ หอมมาก
อ๋อมากด้วยเป็นสมุนไพรใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ นี่ค่ะลองดมได้ค่ะ
แล้วก็อันนี้คือเอาไว้ทำอะไรอะคะอันเนี้ย
เป็น
บุหงาค่ะ
อันนี้นะคะ
อ๋อบุหงาลำพัน
แขวนในรถในตู้เสื้อผ้าอะไรได้หมดเลยค่ะ
อ๋อ
นี่ค่ะ
สมัยก่อนเขาไม่ใช้เคมีนะคะ
ใช่ค่ะ
อืม เดี๋ยวก่อนนะ
สดชื่นไหมคะ
เฮ้ยมันกลิ่นเหมือนไอ้เนี่ย อ่ะอ่ะยาหอมปะ
ใช่ค่ะ
ใช่
ใช่ไหม
ประมาณนั้นใช่ค่ะ
เอ้ย ดมแล้วชื่นใจกว่า ขายยังไงหอมมากสดชื่น
อันนี้ไม่ได้ขายค่ะ เอามาตั้งโชว์แต่อีกสักพักหนูก็จะมีเวิร์กช็อป
เวิร์กช็อปตรงไหนตอนไหน
อีกสักครู่นะคะ
อีกสักครู่อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวอีกสักครู่มานึกว่าขายนี่ทำขายได้เลยนะตายแล้วถ้าเกิดคนสนใจอยากซื้อทำไงอ่ะจะมาสาธิตอย่างเดียว
มหาลัยได้เลยค่ะ
ติดต่อมหาลัยมีขายใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ๋อมีขายมีขายติดต่อที่มหาลัยเพจสาขาใช่ไหมเพจอะไรเพจตามนี้เลยเหรอไหนขอดูเพจหน่อย
สาขาค้ากรรมศาสตร์ประยุกต์
เอออุ้ยหอมจริงๆนะหอมกว่าไอเนี่ยเรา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 ซื้อไอเป็นกระปุกเล็กๆก็เออตอนนี้มันดมแล้วมันชื่นใจแล้วมันมันเหมือนสดชื่นกว่าอะอุ้ย เดี๋ยวมีสาธิตต่อกี่โมงไปว่าจะมีมีแค่วันนี้กับพรุ่งนี้เท่านั้นอาใครอยากนะตอนนี้อากาศร้อนๆเลยนะใครอยากมาสร้างอาชีพหรือสร้างเออเนี่ย สร้างอาชีพหรือสร้างรายได้เลยนะน้องเขาเอาภูมิปัญญาเอาอะไรมาสอนเลยนะเนี่ย